สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเข้าออเดอร์กันอีกนะครับ ตามเทรนขาลงครับ ฟ้าตัดดำ ดูซิจะลงหรือเปล่าเอาเข้าออเดอร์ไปแล้ว ไม้แรกนะครับ กดลงไป เห็นเส้นสีฟ้าตัดสีดำแล้วนะครับ แล้วก็แท่งก่อนหน้านั้นเป็นแท่งแดงมีไส้ข้างบนยาวด้วย แต่เขาจะลงให้เราหรือเปล่านะครับ เข้าไปหนึ่งไม้แล้วกัน เพราะว่าจุดเข้าของเราเสียเปรียบนะครับ <laughs> เปิดมาก็เจอกราฟทันทีนะครับ ก็ไม่รีรอนะครับ เข้าออเดอร์กันไปเลยนะครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ต้องลุ้นกันนิดหน่อยนะครับ เงื่อนไขได้ครับ รูปแบบได้แล้วนะครับ ตอนนี้กราฟเป็นคนตัดสินเรานะครับว่าถูกต้องหรือไม่ ถูกครับนะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับไม้นี้นะครับ ตามเทรนขาลงนะครับ ตามเทรนขาลง ฟ้าตัดดำและแท่งก่อนหน้านั้นก็เป็นแท่งแดงมีไส้บนยาวด้วย เราก็เลยเข้าออเดอร์ด้วยแท่งนี้นะครับ มาเปิดมานะครับ เราก็เข้าออเดอร์ไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ คู่นี้ก็ลงมาถึงแนวรับด้านล่างแล้วนะครับ แท่งเทียนหนึ่งนาทีนะครับ Binary Option โอ้โห โอ้โห ลงมาเร็วเหลือเกินนะครับ เย็นๆแบบนี้นะครับ สี่โมงเย็นกว่าๆเนี่ยกราฟเริ่มวิ่งน่าดูแล้วนะครับ แต่เราก็เข้าออเดอร์โดยการคัดเลือกกราฟที่เป็น โอ ที ซี นะครับ <laughs> แบบนี้เรายังไม่เข้านะครับ รออีกสักนิดนึง โอ้โห กลับตัวขึ้นแล้วนะครับ คู่นี้ก็กลับตัวลงมา กดลงตามลงมา แต่เราเข้ามาช้านิดนึง โอกาสเสียเปรียบค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ เรามาช้าครับ แต่เราก็เข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ เราไม่กดแล้วนะครับ เราไม่เข้าแล้ว เรายอม <laughs> มาช้าก็ต้องยอม รูปแบบไม่ได้ เงื่อนไขก็ยังไม่ครบ แต่เราก็เข้าออเดอร์ไปแบบนี้ เราก็น่าจะพิจารณาตัวเองได้นะครับนะ ไม่เข้านะครับแบบนี้ <laughs> ต่อไป รีบมาเกินไปนะครับ เราได้จุดเข้าที่ไม่ดีนะครับ น่าจะสูงกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งครับ เพราะกราฟเขาดีดขึ้นไปแล้วนะครับ เราก็ต้องยอมรับตัวเองว่ามาเร็วนะครับ ไม่โทษกราฟนะครับ โทษตัวเองนี่แหละครับ หมายต่อไป ไม้ต่อไป เดี๋ยวเราก็ เข้าออเดอร์ตามเทรนนะครับ ตามรูปที่วาดขวามือไว้นะครับ ถ้า เมื่อกี้ไม่มีแต่เราก็กดไปนะครับ ตลาดนี้ไม่เคยปราณีใครนะครับ คนที่สนใจอยากเรียนรู้นะครับ ก็ เรียนกันได้ฟรีนะครับ ตามเงื่อนไขเข้าออเดอร์กดลงตามมาแล้วนะครับ ตามมาแล้วตามมาแล้วเงื่อนไขได้นะครับ แท่งเขียวก่อนหน้าเป็นแท่งโดจินะครับ แท่งนี้เปิดมาแล้ววิ่งกลับตัวลงทันทีแล้วก็เข้าออเดอร์ในจุดที่ได้เปรียบนะครับ จุดที่ได้เปรียบตลาดนะครับนะ ต้องวิเคราะห์กันแท่งต่อแท่งนะครับด้วยแท่งเทียนหนึ่งนาทีแบบนี้นะครับ แหมแล้วเข้าไปสองไม้คู่แบบนี้ วันนี้เราก็น่าจะ ไปต่อไม่ได้นะครับ ครบห้าออเดอร์นะครับ ออเดอร์แรกสองไม้ ออเดอร์ที่สอง หนึ่งไม้ ออเดอร์ที่สาม สองไม้ รวมแล้วเป็นห้าออเดอร์ห้าไม้ครับ ครบจบถ้วน ครบถ้วนกระบวนความในวันนี้นะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ หลายๆท่านที่ สอบถามกันเข้ามานะครับ อยากเรียนฟรีแบบมีเงื่อนไขและเปิดบัญชีเทรดฟรีนี้ก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ